ก็สวัสดี ชาวโซเชียลกันทุกๆท่านนะครับผม อันนี้ก็อาจารย์แบงค์แห่งวิมานองค์พระศิวะมหาเทพนะครับ ซึ่งเป็นเทพผู้สร้างโลกแล้วก็สร้างจักรวาล ผู้มีดวงตาที่3อยู่กลางหน้าผากแห่งโลกา พระผู้ประทานพร108แล้วก็เป็น ผู้ทำลายอาธรรมนั่นเองนะครับ วันนี้ก็ จะมาพูดคุยเรื่องของ อาจารย์แก้ว นะครับ ครูกายแก้วนะครับว่ามีจริงหรือเปล่านะครับ เราต้องพูดถึงว่าครูกายแก้วก่อนว่าเป็นอย่างไร ครูกายแก้วเนี่ยเป็นเดรัจฉานวิชานะครับ การที่จะบูชาครูกายแก้วเนี่ย ผมว่าเราไปบูชาพวก ท่านปู่ฤาษีดีกว่าไหม นั่นเองนะครับผม ไม่ตรงกับคำสอนพระพุทธเจ้านะครับ สมัยนี้มีแต่ความงมงายพาให้คนแบบ งมงายไร้สาระไปหมดทุกอย่างแล้วนะครับ ในสมัยนี้เป็นอย่างนี้แล้วหรืออะไรอย่างเงี้ยไปไหว้ผีซาตานได้อย่างไรนะครับ ทุกคน อันนี้อาจารย์แบงค์กล้าพูดเลยนะครับ นักเลงพอนะครับ ครูกายแก้วเนี่ย บูชาแล้วได้อะไรนะครับ เดี๋ยวจะพูดให้ฟังว่า พวกที่บูชาครูกายแก้วเนี่ยทำไมเขาต้องบูชา เพราะว่ามันเป็นเดรัจฉานวิชาครับ เป็นเดรัจฉานวิชาก็หมายถึงว่า ไม่ได้เป็นวิชาของพระพุทธเจ้า ไม่ได้เป็นสายพุทธคุณนะ เป็นสายแบบมนต์ดำ สายแบบที่จะเป็นแบบ ทำของใส่คนอะไรอย่างเงี้ย ทำของใส่คน เสกหนังควายเข้าคน ปล่อยของใส่คน เสกลมเพลมพัดเข้าคน แล้วก็ สามารถพวกโจรเอาวิชานี้พวกนี้ไปใช้ได้ ก็เอาไว้หนีตำรวจอะไรเงี้ยเขาเรียกว่าเดรัจฉานวิชา เดรัจฉานวิชาหมายถึงวิชาที่มันไม่ดี อวิชชาเดรัจฉานวิชาคือมันไม่ดี ในเมื่อมันไม่ดีแล้วจะไปบูชากันทำไม บูชาพวกฤาษี บูชาพระพุทธเจ้าดีกว่าไหมทุกคน